สวัสดีครับผม ถ้าผู้รับพินัยกรรมตายก่อนผู้ทำพินัยกรรม มรดกนั้นจะตกแก่ใคร คลิปนี้มีคำตอบครับ ในกรณีที่เจ้ามรดกนะครับ ได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินของตนเองให้แก่ผู้รับพินัยกรรม แต่ว่าผู้รับพินัยกรรมนะครับ ได้ตายก่อนเจ้ามรดก ผลจะเป็นดังนี้นะครับ ก็คือว่าข้อกำหนดในพินัยกรรมนั้นตกไปนะครับ เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกเก้าแปด อนุมาตราหนึ่งนะครับ ที่บัญญัติไว้นะครับว่าข้อกำหนดในพินัยกรรมนั้นย่อมตกไป อนุหนึ่ง เมื่อผู้รับพินัยกรรมตายก่อนผู้ทำพินัยกรรม เมื่อข้อกำหนดในพินัยกรรมนั้นตกไปนะครับ พินัยกรรมนั้นก็เป็นอันไร้ผล และในกรณีที่ผู้รับพินัยกรรมตายก่อนผู้ทำพินัยกรรมนะครับ ทายาทของผู้รับพินัยกรรมก็จะเข้ารับมรดกแทนที่ผู้รับพินัยกรรมไม่ได้นะครับ เพราะว่าการรับมรดกแทนที่นั้นใช้ได้เฉพาะแต่ทายาทโดยธรรมเท่านั้น ผู้รับพินัยกรรมตายก่อนเจ้ามรดก ผู้สืบสันดานจึงเข้ารับพินัยกรรมโดยการรับมรดกแทนที่ไม่ได้ แต่มีผลทำให้ข้อกำหนดในพินัยกรรมตกไป และมีผลทำให้ทรัพย์มรดกตามพินัยกรรมดังกล่าว ตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของเจ้ามรดกตามมาตรา หนึ่งหกเก้าเก้า ก็คือกลับไปเป็นของเจ้ามรดกตกทอดยังแก่ทายาทโดยธรรมต่อไปครับผม ซึ่งก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่านะครับ ถ้าพินัยกรรมหรือข้อกำหนดในพินัยกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินรายใด เป็นอันไร้ผลด้วยประการใดๆ ทรัพย์สินรายนั้นตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมหรือได้แก่แผ่นดินแล้วแต่กรณี ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ